มีเคสท่านหนึ่งสามีแสดงพฤติกรรมต่างๆรักห่วงภรรยาเวลาเขากระทำออกมาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าปากไม่ตรงกับใจสามีแสดงพฤติกรรมตรงกันข้ามตัวในใจเขาน่ะรักแต่เพียงแต่ว่าเวลาเขาถ่ายทอดออกมาคำพูดคำจามาเลิกกันสิมาหย่ากันสิ แต่ก็ส่งข้อความมาถ้าเป็นคู่ชีวิตจริงๆเราจะต้องอยู่ด้วยกันเราจะต้องรักกันเราจะต้องดูแลกันแต่คำพูดกลับเป็นคำว่ามาหย่าเลยให้มันจบๆต่างคนต่างอยู่ไปเลยแต่ทุกๆครั้งที่เราไปหาเขาเขาก็ดูแล take care อย่างดีเขาก็เหมือนคนรักคนหนึ่งปกติทั่วไปแต่ทุกๆครั้งที่เรากลับมาจากเขาเขาก็จะแสดงพฤติกรรมแบบนั้นตลอดพฤติกรรมการกระทำของเขากับคำพูดเนี่ยมันไม่ตรงกันปากกับใจไม่ตรงกันแค่นั้นเองถ้าเราเข้าใจว่าเขาเป็นแบบนั้นอ๋อเขาปากกับใจไม่ตรงกันเราก็จะไม่ใส่ใจกับคำพูดของเขาพอเราอ่านภาษาเขาไม่ออกพอเราไม่รู้ว่าภาษาที่เขาสื่อความหมายที่เขาสื่อหรือการกระทำที่เขาสื่อเขาอยากสื่ออะไรเราก็จะโกรธกับคำพูดที่เขาพูดทันทีเขาบอกว่ามาหย่ากันเถอะมาเลิกกันเถอะต่างคนต่างอยู่เถอะเราก็จะเข้าใจกับคำพูดที่เขาพูดแค่นั้นเพราะคำพูดเหล่านั้นมันทำร้ายความรู้สึกเราเนี่ยครับเราก็จะจดจำแค่เรื่องนั้นแต่กลับกันไอการกระทำที่เขาทำเรากลับไม่จดจำเลยว่าเขากระทำแบบไหนเพราะฉะนั้นครับเราจะต้องเอาทุกอย่างในความรักความรู้สึกเนี่ยมารวมกันเอามาวิเคราะห์รวมกันว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้คำพูดเขาเป็นแบบนี้รวมกันแล้วมันออกมาเป็นแบบไหนมันถึงจะได้บทสรุปแต่ถ้าเกิดว่าคำพูดก็ไม่ดีพอไปหาก็ไม่ดีพอไปหาก็ไม่ดูแลแล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมยังพูดจาเหมือนเดิมแล้วก็แสดงการกระทำไม่ดีแบบนั้นก็ควรที่จะถอยครับแบบมันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาอาจจะหมดรักแบบมันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาอาจจะหมดรักหมดความรู้สึกกับเราแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นครับเราสามารถที่จะเรียนรู้ฝึกสังเกตฝึกดูฝึกรู้ฝึกมองให้มากกว่าที่ตาเรามองเห็นมันก็จะทำให้เราเข้าใจคนรักเรามากขึ้นนะครับ
หากท่านใดสนใจอยากได้รับคำแนะนำอยากได้รับการปรึกษา อยากได้รับแนวทางการแก้ไขปัญหา ช่องทางการติดต่อของเราคือช่องทาง LINE นะครับสามารถแอดไลน์ไปที่ ID ที่เราปักหมุดไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ คุณจะรับการปรึกษาทันทีแล้วพบกันสวัสดีครับ